เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 11 เฉลิมพระเกียรติ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ คุณหมอก็มาแล่นติครับ คุณหมอ โอ้ คุณหมอ โอ้ คุณหมอมาคุมเชิงก็ <laughs> คุณหมอมาควบคุมการแสดง <laughs> คุณนะ โครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 11 พี่น้อง เริ่มต้นจากศาลากลาง นี่ 5 กิโลกับ 10 กิโล แล่นกันแต่เช้าๆ ค่อยมาบ่หันเพิ่นแล่นกันแล้ว แล้วนี่นะ ประกาศรับรางวัลแล้ววะ แสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาต ครั้งที่ 11 พะนะว่านะ
7 นาที 22 วินาทีค่ะ
ประกาศรางวัลแล้วพี่น้อง ประกาศรางวัลแล้ว เขาเจ้ามารับรางวัลกันแล้ว บรรยากาศที่ศาลากลางครับผม วิ่งกันเสร็จแล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงรับรางวัลพอ แล้วเขามาเช็คอินถ่ายรูปนี่นะ โอ้ แข็งแรง แข็งแรงเด้อคนไทยนะ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครับ คุณนะ มองให้ถ่ายรูป
รางวัลชนะเลิศอันดับ 1 จะได้รับ
มีแต่นักกีฬาทั้งเดินทั้งวิ่งทั้งปั่นครับผม
ตุ๊กตาที่ระลึก
โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ป๊าด พากันแข็งแรงใช่ปะ
อนันตยา สมหวัง ใช้ระยะเวลา 56 นาที 10 วินาที
เพิ่นจัดโครงการใหญ่เติบกว่านี้พี่น้อง เดินวิ่งปั่น ป้องกันอัมพาต
และขอเชิญผู้ได้รับรางวัลทุกท่านถ่ายภาพร่วมกับท่านรองผู้ว่าราชการ
รองผู้ว่าการจังหวัดเลย ท่านรองอย่างเหมือนนี่นะ ท่านรองกิตติคุณ บุตรคนมา มามอบรางวัลพี่น้อง คนนั้นนักกีฬานะ โอ้ นักกีฬามา โอ้ ฝรั่งก็มีพี่น้อง ต่างชาติก็มี พี่นะ เด็กน้อยก็มี โอ้ รุ่นเยาว์ก็มี ป๊าดโธ่ มีหลายรุ่นพี่น้อง เบิดผู้ว่าราชการก็มา รองกิตติคุณก็มา รองไพลินก็มา รองประยูรก็มา ป๊าด นักกีฬาพี่น้อง นักกีฬา นักกีฬาครับ นักกีฬา <laughs> ถ่ายคลิปครับ ถ่ายคลิปครับผม <laughs> ดูนะ กำลังมอบรางวัล ท่านไพลิน ลิ่มเจริญอยู่บนเวทีครับ
รางวัลประเภท 5 กิโลเมตรชาย รองชนะเลิศอันดับ 4 จะได้รับเงินรางวัลมูลค่า 800 บาท
พี่น้อง
ใช้เวลา
นักกีฬาครับ
30 นาที
สุดยอดครับ สุดยอด สุดยอด <laughs> สวัสดีค่ะ
ค่ะ เราเจอกันทุกงานเลย
โอ้ย เอาทุกงานเนาะ <laughs> เสร็จแล้วมุมเติมกาแฟครับ
รองชนะเลิศ
กาแฟเติมอยู่นี่
5 กิโลเมตรชาย รองชนะเลิศอันดับ 3
ผลไม้ก็มีครับผม
เงินรางวัลมูลค่า
บาทโถ
1,000 บาท พร้อมตุ๊กตาและ
แล่นมาแล้วกินผลไม้
หมายเลข
เติมพลังครับ เติมพลัง
คุณณัฐวุฒิ จันทปัต
โอ้ กล้วยหน่วยบักใหญ่
ใช้เวลา 20
สวัสดีครับพี่อ้อย สวัสดีครับ กี่กิโลครับพี่อ้อย กี่กิโล สุดยอด สุดยอด โอ้ น้ำเต้าหู้ครับ น้ำเต้าหู้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ เมื่อยบ่ครับ เมื่อยบ่ครับ บ่ปานใด โอ้โห สุดยอด อ๋อ กล้วย <laughs> หน่วยใหญ่โพด ย่านตาสวด <laughs> มุมนี้มาแต่ใดครับ มุมนี้นะ
มาแต่น้ำแขมทาลี
โอ้ มาแต่น้ำแขมทาลีปะ สุดยอด สุดยอด มุมนี้มาแต่ใดครับ มุมนี้มาแต่ใดครับเนี่ย
มาจากวังสะพุง
โอ้ วังสะพุง มาหลายมุมเนาะครับเนาะ สุดยอด สุดยอด คุณนะ หลายมุมพี่น้อง หลายมุม มุมไผมุมมัน เมือบ้านแล้วก็หลาย สวัสดีจ้า มุมนี้มาแต่บ้านไหนครับนี่นะ
บ้านหนองไทรจ้า
หนองหญ้าไซ เมืองเลยเรานี่เองครับผม ได้กินกล้วยผู้ละหน่วยแล้ว <laughs> ขอบคุณครับ